เก๋งออโต้รับเงินสดก็ซื้อได้ค่างวด สามพันห้าร้อย บาท ฟรีดาวน์บัตรใบเดียว พาชมครับ ก่อนอื่นครับ สวัสดีจ้าท่านสุภาพบุรุษหน้าตาดี ท่านสุภาพสตรีหน้าตาสวยครับพี่น้องนะรถเก๋ง NISSAN ALMERA นะหรือ NISSAN ALMERA ปี สองพันสิบแปด ครับ กับค่างวดเริ่ม สามพันห้าร้อย บาทครับ รับเงินสดซื้อได้มาตัวนี้เลยครับ ใหม่ๆเอี่ยมๆแม็กใหม่ยางใหม่ครับผมโคตรสวยเลยแม็กจากโรงงานนะยางใหม่ขอโทษทีนะเกียร์ออโต้ไปใช้งานสตาร์ททีเดียวติดครับผมกับเลขไมล์ห้าหมื่นโล แล้วรถโคตรเดิมโคตรสวยเลยจ้ะนะพี่น้องนะ ดูดิ ใครหารถใช้งานโอ้แน่นมากเดี๋ยวเล็บฉีก หารถใช้งานพอทำมาหากินไม่ต้องหรูหราไม่ต้องเกินตัวไม่ต้องเกินกำลังครับ เอาแต่พอดีเอาแต่พอไหวลองพิจารณาตัวนี้ดู ถึงจะเป็นกระบะรถเก๋งแบรนด์รอง แต่ก็เป็นรถเก๋งคุณภาพใช้งานดีนะทำมาหากินได้ ออกรถศูนย์บาท บัตรใบเดียวส่งฟรีทั่วไทยได้ชุดแต่งรอบคันอีกต่างหากเป็นสเกิร์ตสเกิร์ตรอบคันนะรับเงินสดก็ซื้อได้พ่อค้าแม่ค้าชาวไร่ชาวนาชาวสวนเกษตรกรกรีดยงกรีดยางเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงยีราฟเลี้ยงไดโนเสาร์ค้าขายหาบเร่แผงลอยตลาดนัดกองถมประมงประมงออกรถศูนย์บาทครับพี่น้องของโครงของเครื่องเดิมหมดครับนะมากับบรรยากาศฝนตกดูแลสุขภาพเจ้าของน้ำเด้อนะดีกว่าแลนขี่มอเตอร์ไซค์ตากแดดตากร่มตากฝนมีรถเก๋งค่างวดเบาๆ สามพันห้าร้อย บาทไว้พาพ่อพาแม่ไปหาหมอพาลูกไปส่งโรงเรียนพาเมียไปเที่ยวทะเลนะลองพิจารณาเบิ่งครับผมไม่ต้องดูถูกกำลังตนตัวเองเอาแต่พอไหวครับปีแรกผ่อน สามพันห้าร้อย ปีต่อไปผ่อน ห้าพัน บาทออกรถศูนย์บาทบัตรใบเดียววิธีการจอง add ไลน์หน้าช่อง TikTok Facebook YouTube ส่งเบอร์โทรศัพท์บัตรประชาชนที่อยู่ที่สะดวกทำสัญญามาเดี๋ยวที่เหลือเสี่ยยะจัดให้จ้า สวัสดีครับ